ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงจับกุมยาเสพติดรายใหญ่และคดีสำคัญ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้จับกุมคดียาเสพติดพร้อมโกดังยาเสพติดเจ้าโยวายร้าย สิบห้า ยึดยาไอซ์เป็นจำนวนมากและคีตามีนอีก สามสิบสี่ กิโลกรัม รวมมูลค่าแล้ว สิบ ล้านบาท คดีนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ร่วมกับปปสภาคหนึ่งจับกุมทีมลำเลียงยาเสพติดทีมโกดังยาเสพติดเจ้าโยวายร้าย สิบห้า พฤติการของคดีนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สืบสวนทราบว่าจะมีการนำยาเสพติดมาแพร่กระจายในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี พื้นที่ติดต่อกับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ต่อมามีการจับกุมนายสมภพหรือว่าเล็ก สงวนนามสกุลพร้อมกับของกลางให้โทษประเภทที่หนึ่ง ไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนจำนวน สี่สิบ กระสอบ น้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม บริเวณริมซอยโยธาธิการข้างโรงเรียนนายร้อยจปร อำเภอนครนายก จากนั้นได้สืบสวนขยายผลจนทราบว่ากลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนำมาแพร่กระจายในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งใช้เป็นที่พักเก็บยาเสพติด จากนั้นได้พบกับนายวันชัยหรือว่าโย พร้อมกับพวกได้ขับรถเก๋งออกมา คาดว่าจะนำยาเสพติดมาส่งให้กับลูกค้า ตำรวจและทหารได้เข้าแสดงตนและเข้าตรวจค้นภายในบ้าน พร้อมกับรถยนต์ดังกล่าว ตรวจค้นพบว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง หรือว่าไอซ์ สามสิบห้า กิโลกรัม วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ประเภทที่สอง หรือคีตามีนจำนวน สามสิบสี่ กิโลกรัม ตำรวจจึงยึดของกลางพร้อมจับกุมผู้ต้องหาดำเนินคดีต่อไป อีก สาม คดีสำคัญคือคดีการออกหมายจับ คดีฆ่าอดีตครูในพื้นที่สภ.บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คดีจับกุมกลุ่มวัยรุ่นใช้คดีฆ่าใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บห้ารายในพื้นที่สภ.ธัญบุรี และคดีสุดท้ายคือคดีจับวัยรุ่นที่เป็นภัยต่อสังคม พร้อมอาวุธปืนเถื่อนอีกเจ็ดกระบอกในพื้นที่สภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการ